การนอนไม่พอเสี่ยงเกิดต่อการเกิดอุบัติเหตุ เสี่ยงต่อการเกิดโรค
หิวบ่อยมาก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่ว่ามันเกี่ยวกับฮอร์โมนเราล้วนๆเลย
ปอได้ยินว่าเนี่ยคนเราเนี่ยควรดื่มน้ำได้วันละแปดแก้วจริงไหม อัดเข้าไปเลยกระดกทีเดียวเลยเนี่ยได้ไหมดื่มน้ำเนี่ย
อืม
Talk with เทย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk with เทยตอนสุขภาพนักศึกษาไปทางไหน วันนี้นะคะดิฉันปอนรัชชานนท์คนดีคนเดิมของเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มีเกสพิเศษอีกเช่นเดิมนะคะ ก็คือคนเดิม หน้าเดิม เสียงเดิม หน้าไม่เปลี่ยนแปลงมาทุก อี พี มาทุกซีซั่นนี่เลยค่ะ
ฟาริยาค่ะอุ้ยหมอนร่วง <laughs> ช่วงนี้เธอทะไปหมดเลยไม่รู้เป็นไร
เฮ้ย เป็นไงบ้างช่วงนี้สอบ
อืมก็ถือว่าได้สอบแล้วกันเนาะเพราะว่าก็ก็ได้สอบแหละเออแต่ยังสอบไม่ได้
<laughs> ถามว่าสอบได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้ แต่ได้สอบถือว่าเข้าห้องสอบ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคอุ๊ย
อืม
หน้าตาคุณพี่หมองคำนะจ๊ะ
อุ้ยจริงเหรอคะอันนี้คือแบบเห็นเห็นได้ชัดขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่ปอน
อ้าว โดนของหรือเปล่า
อุ้ยไม่โดนช่วงนี้อยู่อยู่นอนนอนนอนในห้องนี่แหละค่ะแต่ว่าไม่ได้หลับ
<laughs> ทำอะไรครับไม่ได้หลับเนี่ย
ดูซีรีส์แนวตั้งสิคะช่วงนี้คือมาแรงมากเลยอะคือติดหนักมากพระเอกหล่อมากเลยแบบอุ้ยทั้งหล่อทั้งรวยฉันรักอ่ะ
โอ้โห <laughs> ฉันก็ดู อ่ะพี่ฟ้า แล้วพี่ฟ้าเมื่อคืนนอนกี่โมง กี่ทุ่มอ่ะ
อืม
กี่ทุ่ม ต้องพูดกี่ทุ่ม
ตีสองค่ะ
อุ๊ย ไม่ใช่ทุ่มแล้วนะคะนะตีสองเลยนะคะ
ตีสองเป็นวันถัดไปแล้ว
แล้วตื่นกี่โมง
ตื่นเจ็ดโมงเช้า
คุณพี่
มันไม่ได้ใช่ไหม
ต้อง ไม่ได้นะแล้วผู้เช้ามายังไง
เราเมื่อเช้าขับรถมาค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างการขับรถ
โหเรียกได้ว่าเสี่ยงอันตรายมากๆเลยคือแบบคือด้วยความที่ว่าคือมันเบลอร์แล้วมันแบบเหมือนมันอ่อมแล้วมันเพลียร่างกายมันเพลียแล้วแบบมองตามถนนอย่างเงี้ยคือจะเห็นไม่ค่อยชัดแล้วอืม
ว้ายไม่ได้เลยนะ เพื่อนๆคนไหนที่ฟังอยู่นะคะ ที่รู้ตัวเองว่าตัวเองต้องขับรถมาทำงานหรือไปโรงเรียนนะคะ หรือว่าไปมหาลัยเนี่ย ต้องฟังให้ดีๆนะคะว่า เนี่ย การนอนไม่พอเสี่ยงเกิดต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงมากๆ
เฮ้ย
งั้นเรามาเข้าช่วงที่หนึ่งกันเลย ช่วงที่หนึ่งของเราเนี่ย เกี่ยวกับการนอน
อ๋อ
พี่ฟ้าคิดว่าการนอนของเราเนี่ย วันหนึ่งเราควรต้องนอนกี่ชั่วโมง
เออประมาณห้าถึงหกชั่วโมงไหมคะ
อืม ไม่พอค่ะ
อ้าว
ต้องนอนติดต่อกันให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน
อ๋อก็คือนอนต่อเนื่องอืม
ใช่ค่ะ แล้วพี่ฟ้ารู้ไหมคะว่าถ้าเรานอนไม่พอเนี่ย เสี่ยงต่อการเกิดโรคเยอะมาก
อุ๊ยแล้วมีโรคอะไรบ้างคะเจ๊ปอน
ผลจากงานวิจัยบอกว่าจากนี้เลยจาก Harvard Sleep Medicine เนี่ยเขาบอกออกมาเลยว่า
อ๋อ
ถ้านอนไม่พอสะสมไม่ใช่ว่านอนวันเดียวเออจะเป็นโรคหรือเสียเป็นโรคเลยคือนอนสะสมกันเนี่ยเจ็ด สัปหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมสมมติว่านอนไม่พออย่างเงี้ยระยะยาวส่งผลเสียต่อสุขภาพเช่นการเกิดโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคภูมิแพ้ตัวเองแล้วก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ เรื่องหลับในด้วย
อุ๊ยมีความเสี่ยงเยอะเลยนะคะแค่นอนไม่พอโอ้โฮอย่างงี้ต้องรีบกลับไปนอนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อา
แล้วก็ยังมีผลสำรวจออกมาอีกนะคะว่า คนไทยเนี่ยส่วนมากการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เกิดจากการหลับใน
อ๋อ
แล้วพี่ฟ้ารู้ไหมว่าคนที่นอนกี่ชั่วโมงเกิดอุบัติเหตุเรื่องหลับในเยอะที่สุด
อืม น่าจะคนที่นอน ห้าถึงหก ชั่วโมงเหมือนฟ้าไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้ายตายแล้ว
อันตรายมากๆเลย
โอ๊ยอย่างนี้ต้องกลับไปนอนเยอะๆแล้วต้องนอนตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วเออ
ใช่ค่ะแล้วตื่นกี่โมงเอ่ย
แปดโมงได้ไหมคะ <laughs> คือความจริงก็อยากนอนถึงเที่ยงแหละเออแต่ว่ามัน่ไม่ได้ไง
<laughs> อา โอเคแล้วพี่ฟ้าไหมว่า รู้ไหมว่าระยะการนอนของคนเราเนี่ยมีกี่ระยะ
อืมไม่ทราบเลยค่ะอันนี้มีกี่ระยะเหรอคะ
มี ด้วยกันสามระยะค่ะมันจะแบ่งแต่ละประเภทนะคะจะแบ่งเป็น
อืม
อาร์ อี เอ็ม กับ เอ็น อาร์ อี เอ็ม
อ๋อ
อาร์ อี เอ็ม ย่อมาจาก Eye Rapid Movement ก็คือการเคลื่อนไหวของดวงตานั่นเอง
อ๋อ ค่ะ
ก็คือมันมีทั้งหมดสามระยะก็คือระยะแรกคือ เอ็น วัน ก็คือ Non Rapid Eye Movement ก็คือ Non อาร์ อี เอ็ม นั่นเอง
อืม
จะเป็นเอ็น หนึ่ง ก็คือการหลับตื้นเขาเรียกว่าหลับตื้น ตื่นง่าย รู้สึกตัว
อ๋อ
ได้ หรือหลับฝันนั่นเอง
อืมแบบนี้
แล้วมันก็จะมีช่วงที่สองอีก ช่วงที่สองจะเป็น เอ็น ทู เอ็น ทู นี่ก็คือเขาเรียกว่าหลับลึกขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นการหลับลึกที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ต่อมาจะเป็น N ที่สาม N ที่สามเนี่ย คืออันนี้คือสิ่งสำคัญเลย พวกเราต้องเข้าถึง N ที่สาม ก็คือ N ที่สามคือหลับลึก หลับลึกนี้หมายถึงว่าร่างกายของเราจะ sleep คือเราจะไม่รู้สึกตัวขณะที่หลับ ใช่ค่ะ
อืม
และระบบร่างกายของเราเนี่ยก็จะเกิดการซ่อมแซม ทั้งหมด
อืม
ของระบบร่างกาย ใช่ พวกเซลล์ต่างๆก็เขาเรียกว่าจะโดนซ่อมแซมไปด้วย
อ๋ออย่างนี้ก็แสดงว่าร่างกายเราเนี่ยขาดการนอนแบบ เอ็น สาม ไม่ได้เลยใช่ไหมคะก็คือถ้ายิ่งนอนแบบ
ใช่ค่ะ
เอ็น สาม ได้ดีเนี่ยก็คือยิ่งดีต่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วพี่ฟ้ารู้ไหมคะว่า เราควรนอนท่าไหนมากที่สุด
ตะแคงซ้ายไหมคะเพราะว่าเหมือน เหมือนกระเพาะเราเออ
อา
เคยเคยดูมาหลายๆคลิปอะไร
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ ปกติคนเราเนี่ยต้องนอนตะแคงซ้าย เพราะว่า
อา
มันจะไม่ไปกดทับหัวใจ แล้วก็กับข้าวที่อยู่ในลำไส้นะคะ หรืออยู่ในกระเพาะเนี่ย ก็จะถูกย่อยได้ง่ายขึ้น
อ๋อ ไม่เกิดกรดไหลย้อนอา
ใช่ นั่นเองค่ะ
โอ้โฮเรื่องการนอนนี่คือสำคัญมากๆแล้วค่ะ
จริง
แล้วพี่ปอนเคยแบบรู้แบบนอนน้อยแล้วรู้สึกเครียดไหม
อืม ปอนเป็นตลอด
เฮ้ยเป็นเหมือนกันเลย
จริง ๆเป็นบ่อยมาก ปอนเนี่ยเป็นคนที่ชอบเก็บความ เขาเรียกว่า เก็บแบบความคิดคนอื่นเข้ามาสู่ตัวเอง แล้วพอกลับห้องไปนอนไม่หลับเลย
อ๋อ อืมแต่แบบแล้วเคยเป็นไหมคะในช่วงแบบ deadline งานช่วงใกล้สอบปลายภาคอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอ่าเหมือนอย่างคณะเราก็จะมีเป็นพวกแบบเรื่อง project เนาะ
อืม ใช
เออแล้วเราต้องเร่งทำ
่
project ส่งอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเครียดหนักๆอย่างเงี้ยคือหิวบ่อยมาก
ใช่ค่ะ จริง คือปอนเนี่ยเป็นคน ถามว่าง่าย ๆ เลย คือเป็นคนชอบกิน
อา
ชอบกินอยู่แล้ว แล้วเวลาแบบอาจารย์สั่งงานวันนี้ปุ๊บต้องส่งพรุ่งนี้ พองานมันเร่งใช่ไหม เราก็ต้องทำ เขาเรียกว่าโต้รุ่ง
โอ้ใช่ๆ
ใช่ เราทำไป โอ้โฮ เราต้องรีบสั่งของมาเลย ของมาตุน เช่น ดิลิเวอรี ออกจากหอไปเซเว่น ต้องกินเวลาทำงานมันถึงจะแบบ เขาเรียกว่าสดชื่น ถึงจะแบบโอ้โฮ
อืม
ฉันรู้สึก
มีแรงอาแต่
อิ่มใช่ มีแรง
พี่ปอรู้ไหมคะว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่ว่า มันเกี่ยวกับฮอร์โมนเราล้วนๆเลย
อุ๊ย จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ๊ย แล้วมันเกิดจากฮอร์โมนอะไรคะเนี่ยพี่ฟ้า
อืมก็จะเกิดจากเอ่อร่างกายของเราเนี่ยจะหลั่งคอร์ติซอลออกมาเนาะคอร์ติซอลเนี่ยจะเป็นเหมือนฮอร์โมนที่แบบพร้อมที่จะเผชิญกับแรงกดดันเวลาเราเครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำให้เราแบบรู้สึกต้องการพลังงานเพื่อต่อสู้กับงานนั้นอืม
อืมอืม อืม แสดงว่าอีฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ย เป็นตัวร้ายสำหรับเราเลย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่าก็ยังมีอีกอีกสองฮอร์โมนนะคะที่จะมีชื่อว่าเกลินนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบหิวเมื่อเราเครียดอืมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรียกว่าเลปตินฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยจะแบบเหมือนทำให้เรารู้คิดว่าแบบทำให้เรารู้สึกว่าอิ่ม
อืม อืม
แล้วฮอร์โมนตัวนี้จะลดลง
อ๋อ
อืมมันเลยทำให้เรารู้สึกหิวมากขึ้นอยากกินของหวานของทอดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเติมพลังงานทันที
อ๋อ ถึงว่าแหละทำไมเวลาปอนหิว หรือเวลาแบบอันนั้นเรายังต้องอยากกินของหวาน
เลยเครียด อืมต้องเครียด
มันเกิดจากความเครียด
ใช่แล้วค่ะแบบ
Oh my god
อืม
อ๋อ แล้วฟังอย่างนี้แล้วก็คือ ปอนคิดว่าเพื่อนๆหรือใครที่ฟังอยู่อะต้องเคยเป็นแน่นอน
ใช่
ใช่ไหมคะ แล้วพี่ฟ้าเนี่ยมีวิธีการจัดการหรือวิธีการแบบหรือทริคดีๆมาสู่กันฟังไหมวันนี้
อืมมีแน่นอนค่ะ ก็ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ ลองแบบตั้งสติก่อนเนาะเออ
อืม
อย่าเพิ่งสติฟุ้งซ่านไปหาของกิน หรือว่าไปหาตู้เย็นเนาะ ก็ลองตั้งสติ แล้วก็ลองหายใจเข้าลึก ๆ หรือว่าออกไปเดินเล่น หรือว่าออกไปยืดเส้นยืดสาย เพื่อให้เราคลายเครียดมากขึ้น
อ๋อ
อา
อุ๊ย วิธีนี้ดีมาก วิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่เสียตังค์ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นวิธีที่แบบว่าเราไม่ต้องไปซื้อยาหรือไปซื้ออะไรที่มากินเสียตังค์อีกใช่ไหมคะ
อืม
อืม
แล้วก็เป็นวิธีที่แบบทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกมีนิ มีอีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะทำให้เราลดการหิวได้ นั่นก็คือการดื่มน้ำ อืม
อืม
บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หิวของทอดหรือของมันหรือของหวานก็ได้ แต่ความจริงคือเราแค่กระหายน้ำอืม
อืม
ร่างกายเหมือนมันจะแบบกระหายน้ำมาก อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบเราจะชอบคิดไปเองว่า
อืม
"กูหิวหรือเปล่าวะ"อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ แต่ก็ลองไปดื่มน้ำดูนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะ เพราะว่าแบบมีช่วงหนึ่งเนาะที่กลับจากมอ อืม แล้วแบบ เฮ้ย หิว หิวจังวะ แต่ว่าก็แบบเป็นช่วงที่ลดน้ำหนักด้วย อืมเป็นแบบควบคุมเขาเรียกว่าเป็นช่วงปรับ
อืม
ปรับระบบเผาผลาญของร่างกายเนาะ ก็เลยลองไปแบบดื่มน้ำก่อนประมาณแก้วสองแก้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบทำให้รู้สึก อ่า ร่างกายสดชื่นขึ้น ทำให้แบบลดความหิวน้อยลง อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อย่างเช่น อย่างงี้ก็คือการกินน้ำก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ก็คือเรา พอเราหิวหรือเราอะไร เราก็สามารถดื่มน้ำทดแทนได้
ใช่
เออ เรื่องกินนี่ว่าสำคัญแล้ว การดื่มน้ำก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะพี่ฟ้า
ใช่แล้วค่ะ การดื่มน้ำคือสำคัญมาก ๆ เลยกับร่างกายเรา
แล้วการดื่มน้ำเนี่ยพี่ฟ้าเคยศึกษาไหมว่ามันเริ่มจากไหน อีดื่มน้ำแปดแก้วเนี่ย
อืม คำแนะนำเนี่ยเริ่มต้นมาจาก อ่า ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี
อืม
คศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่ผ่านมานั่นเอง
อืม
ใช่ เขาบอกว่าเราควรดื่มน้ำ ความจริงอะต้องดื่มน้ำให้ถึง สองจุดห้า ลิตรต่อวัน
อ๋อ เยอะนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วมันเกี่ยวกับแปดแก้วไหมที่เราจะกินเนี่ยว่าอีแปดแก้วของเรากินเนี่ยมันจะพอจริงๆใช่ไหมหรือบางคนเนี่ยดื่มน้ำเจ็ดแก้วห้าแก้วอุ้ยแต่ผิวยังเด้งดึงยังใสอยู่
อืม ความจริงแล้วเนี่ย คำว่าน้ำ แปด แก้ว มันไม่ใช่แค่น้ำเปล่า คือน้ำเนี่ยสามารถมาจากอาหารที่เรากิน ผลไม้ หรือว่าชากาแฟ อะไรอย่างเงี้ย ก็นับไปด้วยได้
อ๋อปอนึกว่าการกินแปดแก้วเนี่ยคือน้ำเปล่าเพียวๆเลยแปดแก้ว
ใช่ <chuckles>
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันต้องอ่ะบางคนอาจจะกินห้าแก้วแต่อาจจะกินผลไม้ที่มีน้ำเยอะเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะถูกต้อง
แล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งใช่ไหมปอนกินน้ำตอนเช้า กินไปแล้วสองแก้ว ตอนเย็นเนี่ย ปอนระหว่างวันปอนไม่ได้กินเลย มากินตอนเย็นทีเดียวนี่หกแก้ว อัดเข้าไปเลย กระดกทีเดียวเลยเนี่ย ได้ไหมดื่มน้ำเนี่ย
อืม อันนี้การดื่มน้ำมันดีเนาะ แต่ว่าถ้าเราดื่มแบบกระดกทีเดียวรวดเดียวเนี่ย อาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีให้กับร่างกาย
อื
อืม
ม แล้วพี่ฟ้าเนี่ยมีทริคไหมคะ หรือว่ามีตารางไหม หรือว่าอะไรไหมที่บอกน้องๆหรือเพื่อนๆว่าต้องดื่มน้ำ
อืม
ยังไงต่อวัน
ก็อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะว่าทางสถาบันทางการแพทย์ของไทยเขาได้ออกตารางมาให้ เขาได้ได้แนะนำการดื่มน้ำเนี่ยตามนี้เลยก็คือ ควรดื่มน้ำให้เป็นจังหวะทั้งวันค่ะ เช่น ตอนตื่นนอนตอนเช้านะคะ ให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ช่วง เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยดื่มสองแก้ว ช่วง สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาให้ดื่มไปสามแก้วค่ะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาดื่มสามแก้วค่ะ
อ่า น่าสนใจมากๆ ก็แสดงว่าเราอ่ะควรจิบน้ำระหว่างวันให้เป็นรูทีนใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะเราไม่ควรกินแบบว่าเออทีเดียวเลยอะไรเงี้ย
ถูกต้อง
หรือเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจเขาอาจจะซื้อน้ำเป็นเป็นแก้วลิตรเนาะที่เราเห็นกันในตอตอ
อืม กระบอกน้ำ สองลิตร
เออ
เอออันนี้จะเป็นที่นิยมมากในช่วงหนึ่ง
เออ แล้วปอนเคยได้ยินไหมว่าเอ่อปอนเคยอ่านเจอเนาะในเขาเรียกว่าเหมือนหมอเขียนไว้ว่าเราควรกินกินน้ำเนี่ยเหมือนเอาน้ำหนักตัวเราเนี่ยมาคูณกับสามสิบมิลลิลิตรมันก็จะได้ออกมาเป็นตัวเลขรวมๆเนาะว่าเราควรกินน้ำกี่มิลลิลิตรต่อวัน
อืม อืม หมายถึงว่าคนเรากินน้ำไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช
ใช่อ่า
่
ความจริงนี่ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะ อาจจะลองไปหาข้อมูลเพิ่มก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแบบอย่างเด็กอย่างเงี้ย เขาก็จะมากินน้ำสองลิตรเหมือนผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เนาะ อืมก็สูตรที่พี่ปอนพูดมาเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
อืม อืมเอาละค่ะพี่ฟ้าก็ถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะแต่ยังไม่ท้ายสุดนั่นเองค่ะเวลาที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ยหรือเราเป็นวัยทำงานเนี่ยคนเราอาจจะคิดว่าเออเราต้องเน้นแต่เรื่องการเรียนเนาะ
อืม
อาจจะเน้นเรื่องการทำงานเนี่ยเป็นหลักแต่บางครั้งเนี่ยเรื่องสุขภาพก็สำคัญเราควรรักษาสุขภาพของเราเนี่ยให้แข็งแรงเนาะเพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าอย่างร่างกายเราเนี่ยเนาะ ถ้าเราได้รับการดูแลร่างกายอย่างดี หรือว่าสภาพจิตใจอย่างดีเนี่ย ประสิทธิภาพการเรียนการทำงานของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นใช
อ่าแล้วก็เราจะมีทริคนะคะสามข้อนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะหรือผู้ฟังของเรานั่นเองค่ะก็อย่างแรกก็คือการจัดการเวลาเราควรจัดการเวลาเนี่ยในชีวิตให้ดีขึ้นอาจจะมีช่วงเวลาที่นั่งสมาธิหรือว่าอยู่กับตัวเองเนี่ย
่ อา ใช่ค่ะ
ให้มากขึ้น
ค่ะ
นั่นเองค่ะอย่างที่สองเนี่ยก็คือการกินเราควรกินอาหารที่มีประโยชน์นั่นเองค่ะแล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่
ประโยชน์
ไม่ควรที่จะกินของหวาน
ของทอด
ของทอดหรือน้ำอัดลมที่
อืม สังเคราะห์สี อะไรอย่างเงี้ยน้ำสังเคราะห์สีเนี่ยก็เป็นตัวร้ายต่อร่างกายเราเลยนะคะแล้วก็
เออ หรืออาหารฟาสต์ฟู้ดด้วย
ใช่
อ่า ต่อมาก็เป็นข้อสามนั่นเองค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆ ไม่แพ้กับทั้งสามเรื่องที่เราพูดมาก็คือการออกกำลังกาย
ใช่
เราควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำ
ถูกต้องค่ะ
อืม
อืม
หนึ่งสัปดาห์นี่กี่ครั้งคะพี่ฟ้า
สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ
อ่าเราอาจจะไปเดินห้าง
อา
หรือว่าอาจจะไปเดินรอบหมู่บ้าน หรือเดินรอบมหาลัยก็ได้นะคะ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือการทำความสะอาดบ้านนะคะ ก็สามารถทำให้เราออกกำลังกายได้ด้วย เออ
อ่า ก็คือเราไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะ ก็คือสามารถทำได้ที่บ้านเลยง่าย
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปฟิตเนส
ๆ อืม ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ก็พี่ฟ้ามีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆหรือเพื่อนๆผู้ฟังไหมคะ
อืม มีแน่นอนค่ะ ก็อยากจะฝากถึงเพื่อน ๆ นะคะ อยากให้ทุก อ่า ทุกคนเลยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ เพื่อที่จะไปสู้ไปลุยงานในอนาคตนะคะ เพื่อที่ เพื่อความสำเร็จของเรา
อ่า
อืม
แล้วก็อย่าลืมเรื่องการนอน นอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง หรือนอนได้เยอะกว่านั้นยิ่งดีนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อย่างที่สองก็คือการกินไม่ควรกินอาหารฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารที่จุกจิก
อืม
กินระหว่างวันอย่างเงี้ยก็ไม่ควรเนาะ
ใช่
ลดของมันของทอดนะคะ
ค่ะ
ยิ่งเลือกกินได้นี่ยิ่งดี
อา
อ่า ข้อสามก็คือการดื่มน้ำก็คือควรดื่มน้ำ เจ็ดถึงแปด แก้วต่อวัน ไม่ควรกระดกเนาะ
ใช่ค่ะ
รวดเร็ว ควรจิบระหว่างวันนั่นเองค่ะ
ใช่ หรือว่า สอง ลิตร ถึง สองจุดห้า ลิตรนั่นเอง
โอเคค่ะ งั้นพวกเรานะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ หรือ Subscribe นะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ได้ยินนะคะ หรือได้ฟังนะคะ พอดแคสต์เรื่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมสามารถติดตามพวกเราได้ที่ YouTube นะคะ Talk with เทยนะคะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ได้หลังจากดูคลิปนี้เสร็จนะคะ มีความเห็นอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปให้ได้นะคะ
โอเคค่ะ งั้นพวกเราสองคนนะคะ ปอนรัชชานนท์
ฟ้าอาริยา
ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ